ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ได้ให้ความมั่นใจว่าตำรวจนั้นจะสามารถดูแลสถานการณ์บ้านเมืองได้หลังจากที่มีการยกเลิกพรกฉุกเฉินไปแล้วนะคะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะก็มีการจัดเตรียมกำลังออกร่วมปฏิบัติการร่วมกับทหารและอปพรตามจุดสถานที่สำคัญด้วยค่ะ เมื่อช่วงเช้าพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้าพบนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อหารือถึงมาตรการดูแลสถานการณ์หลังจากรัฐบาลยกเลิกการประกาศใช้พระราชบัญญัติการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ซึ่งหลังจากการหารือค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้สัมภาษณ์แสดงความมั่นใจว่าตำรวจจะสามารถดูแลสถานการณ์ได้หลังจากยกเลิกพรกฉุกเฉินโดยมีการชุมนุมของกลุ่มต่างๆนะคะเกิดขึ้นก็จะมีการยึดแนวทางการเจรจาเป็นหลัก ส่วนมาตรการดูแลหลังช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จะมีการจัดเตรียมกำลังร่วมกับทหารและอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพรรวมทั้งสิ้น 3,000 นายสำหรับการดูแลตามจุดสำคัญค่ะโดยเฉพาะบริเวณราชประสงค์ที่คาดว่าจะมีประชาชนไปฉลองเทศกาลปีใหม่จำนวนมาก ส่วนต่างจังหวัดนะคะก็มีพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอาทิเชียงใหม่และภูเก็ตซึ่งก็เตรียมมาตรการรองรับไว้แล้วเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีรายงานว่าจะมีการก่อเหตุร้ายแต่อย่างใดค่ะ
จุดใหญ่ๆก็จะมีจังหวัดใหญ่ๆที่จะจัดงานเขาดาวนะครับอย่างที่ได้รับการประสานงานจากฝ่ายผู้จัดอย่างเช่นที่กทมก็ แยกราชประสงค์ที่มีจำนวนคนเป็น เรือนแสนที่ไปมีงานเขาดาวที่นั่นนะครับหรือที่เชียงใหม่ภูเก็ตพวกเหล่านี้ก็ได้วางมาตรการ ในการ ตลอดจนวางแผนในการที่จะดูแลรักษาความสงบนะครับก็จำเป็นจะต้องใช้ เมื่อมีคนมีการชุมนุมมากๆมีอีเวนต์ใหญ่ๆก็จำเป็นจะต้องใช้กำลังคนใช้กำลังตำรวจที่เข้าไปดูแลเป็นพิเศษมีการวางแผนเรียบร้อยครับทั้งช่องทางเข้าออก โดยเฉพาะในกทมเนี่ยก็จะใช้คนจำนวนถึง 3,000 คนตำรวจถึง 3,000 คนนะครับโดยมีกำลังทหารสนับสนุนในบางส่วน
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้พูดถึงการประกันตัวแกนนำแล้วก็แนวร่วมคนเสื้อแดงด้วยนะคะว่าทางตำรวจได้อนุมัติให้ประกันตัวคนเสื้อแดงแล้ว 53 คน ซึ่งก็มอบหมายให้พลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาดูแลในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ